หนังสือพิมพ์เอเวอเรสต์ยืนยันผู้เสียชีวิต สิบแปด รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเพียงสามคนเท่านั้นที่การประชุมสุดยอดโดยไม่มีออกซิเจนเสริม คาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากปัจจุบัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อคน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ กระทรวงการท่องเที่ยวของเนปาลกล่าวว่าจะช่วยกีดกันนักปีนเขาบางส่วนเพื่อป้องกันการแออัดอย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นของการสำรวจที่หรูหราชี้ให้เห็นว่าการเพิ่มขึ้น สี่พัน ดอลลาร์จากค่าใบอนุญาตพื้นฐานแทบจะไม่สร้างความแตกต่างเลย
Nepal issued four hundred seventy-eight climbing permits to foreigners. If had Sherpa supporting each foreigner, over one thousand two hundred people pursued the summit this twenty twenty-three spring. About six hundred reached the summit, around fifty percent of the total permits with support.
Every expeditions crossing yellow band.
All right, made it to South Col. Four, minus six hours. Camp three.
Mm-hmm.
Up on the mountain, World Summit.
गरेर लेख्नु भएको छ नि त हेलिकप्टर हो यो। ए ओइ ए झुकेर गएछ क्या यो, झुकेर अर्कोपट्टिको चाहिँ थिच्नुपर्ने रहेछ।
Bye.